คุณผู้ชมครับ และผมนะฮะจะบอกคุณผู้ชมว่าเพลงฮิตที่แจ้งเกิดให้กับศิลปินขวัญใจของผมนะฮะ
พี่ไหม แฉไหม
วันนี้นี่ พี่ๆนะครับ เขาจะมาร้องสดๆในรายการของเรานะครับ พี่ๆฮิวโก้จากเพลงความลับในใจครับผม
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี รู้ว่าในใจ เธอนี้ นั้นมีเจ้าของใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้า ปวดร้าว จนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เธอมีเขาคอย ห่วงใย ดูแลเคียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมติว่าเธอเลิก สมมติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตา เธอนอง จากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ เฝ้ารอเรื่อยไป แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่ามีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ฉันรักเธอ
เป็นดังคนหมดฝันดูช่างอ่อนล้าเป็นดังคนหมดไฟไรเรี่ยวแรงมีเพียงลมหายใจ อันแห้งแล้งหมดเรี่ยวแรงชีวิตน่าเศร้าใจ
หันไปมองนกบินสุดปลายฟ้าสายลมผ่านต้นยางยังเอ็นไหวแสงตะวันทอดยาวส่องทางไกลแล้วจะมานั่งเศร้า อยู่ทำไมแสงตะวันทอดยาวส่องประกายแล้วทำไมไม่กล้า ไปท้าทาย
ก้าวเดินไปข้างหน้าตามเส้นทางฝันบุกฝ่าฟันแม้มันไกลเพียงใดเหน็ดเหนื่อยยากมากมายสักเพียงไหนไม่ไกลเกินถ้าใจมันไปถึง
ร้องบรรเลงก้องกังวานให้คนเราได้ฝัน และก้าวไปเสียงเพลงร็อกแอนด์โรลสู่จุดหมายจะฝ่ากำแพงอีกแสนหมื่นล้าน
ดนตรีและกองไฟ จุดประกายฝันให้เรามาสร้างสรรค์กันต่อไปสร้างโลกให้งดงามด้วยจิตใจเราอยู่รวมอย่างแบ่งปัน Rock and roll come back Rock and roll Rock and roll come back Rock and roll Rock and roll come back Rock and roll คือดนตรีฮิปปี้และกองไฟ
คุณฮิวโก้ครับ นะฮะโอ้โหสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่ๆ
ฮะ
อ๋อขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
สมาชิกด้วยนะครับผมโอ้สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่คุณฮิวโก้นี่
เพราะมาก โอ้
ยังมีมาอีกสองคนหนุ่มหล่อคุณเป้อารักษ์ว้าย
นี่นี่นี่ อ้าวคุณเป้อารักษ์กับคุณเจมณฑลเชิญเลยค่ะมามา
แล้วคุณเจม คุณเจมณฑลนี่หลายๆคนคิดถึงสุดๆหายไปไหนกันมานี่
โอ้โหดีมากฮะ
ไม่เล่นละครแล้วเห
เชิญนะครับ
นะ
รอ
ผมอยู่แถวสมุทรปราการเนี่ย
เคลียร์ เคลียร์พี่ตั๊กก่อนดีกว่าเช็ดน้ำลายหนึ่งครับคุณพี่
อะไร โอ้ยเช็ดมาเช็ดมาตั้งแต่ข้างในแล้ว
เช็ดน้ำลาย เอาเหรอ
แน่นอนครับต้อนรับเขาจริงๆคุณฮิว
โอ้โห
ค่ะ
โก้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่อุตส่าห์ตื่นมารายการเรา
ตื่นมาคุยกับเรา
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วย
ค่ะเชิญเลยมาใกล้ๆเพราะ
คิดถึงคุณเจมณฑลมาก
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้กัน
เป็นคนเดียวที่ไม่ได้เจอแบบว่าพวกเราไม่ค่อยจะมีโอกาสเจออย่างอีตาเป้เนี่ยเราเห็นกันตลอดเวลา อีตาเป้เนี่ยเราจะเห็นกันตลอดคุณฮิวโก้ก็หายไปอยู่เมืองนอกเมืองนามานาน
แม่มาอยู่นี่แม่มาอยู่นี่เออตรงนี้เออระวัง
ครับผมครับ
ตอนนี้มีลูกสองแล้วผลผลิตสองแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ภูมิใจมาก
โอ้โห
เป็นลูกชายหมดด้วย
ครับลูกชายครับทั้งคู่
เห็นบอกจะมีอีกใช่ไหม
เอ่อก็คงคงพอก่อนครับคงพอ
โอ้โหเนอะเออเห็นบอกว่าชอบมีลูก
ครับ อย่าง ก็ชอบนะครับชอบสองคนที่มีอยู่นะครับแต่ถ้าอีกคนนึงก็คงต้องย้ายบ้านแล้วครับ
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหรอทำไมเป็นยังไงบ้างชื่อน้องน้องเออฮาร์
ฮาร์เปอร์
ฮัป
เปอร์
คน
เปอร์
กับฮันเตอร์
โตฮันเตอร์คนเล็ก
ฮะเป็นยังไงบ้างโอ้โหเขาบอกว่าน่ารักสุด
อืม น่ารักน่ารักเออ
น่ารักครับเลี้ยงง่ายครับ
ๆนะฮะ
คนโตก็จะมาทางผมนิดนึงตัวเล็กก็จะ
อืม
เหมือนคุณแม่เนาะ
เหมือนฮันน่า
คุณแม่
เออเหมือนคุณฮาน่า
ครับ
คิดอยากจะเป็นลูกสาวบ้างไหม
เนาะเออ
ก็ตอนแรกก็คิดนะครับนึกว่าจะได้ลูกสาวทั้งสองครั้งเลยแต่ก็เป็นลูกชายก็ดีละนามสกุลก็ต่อไป
อืม ยังอยู่ เออนามสกุลเพราะว่าบ้านบ้านครอบครัวคุณค่อนข้างจะ family น้อยไม่เยอะ
ใช่ใช่อยู่มีกันน้อยครับ
ก็เรียกว่าได้ family เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับครับ
นะน่ารัก
เอาอีกสักสองนะ
เอาได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวก่อนจะคุยกับทั้งทั้งเนี่ยทั้งสองท่านสาม
ทั้งหมด
ครับ
ท่านทั้งหมดเป็นเรื่องของของงานเพลงที่
อ่
ฮะ
กำลังจะเกิดขึ้นนะ
า
ฮะ
คุณฮิวโก้ตอนนี้งานต่างประเทศเป็นไงคะ
ก็ดีครับก็ผมก็ได้งบมาทำชุดสองก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ยังได้ทำต่อนะครับเพราะจริงๆรางวัลของการทำงานแบบนี้ก็คือได้ที่ได้ทำนะครับ
อืม นะคะ อืม
และได้ทำโดยไม่ต้องควักเองนี่ก็เยี่ยมมาก
นะ
เยี่ยมละ อ๋อเขาต้องกลับไปอยู่ที่เมืองนอกอีก
ไม่ครับผมก็บอกทางนู้นว่าผมต้องเลี้ยงลูกที่นี่ผมอยากให้ลูกเรียนที่นี่แล้วก็ผมก็อยากจะดูแลอะไรที่ที่นี่เหมือนกัน
อืม
ทางเขาก็โอเคเขาก็ให้ผมจัดการแล้วก็แบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แบ่งกันตรงนั้น
ครับ
อืม
ยังเลือกรับงานโอกาสจะเล่นหนังเล่นละครยังจะมีไหม
ก็ถ้าบทหนังโดนผมก็เล่นได้นะครับแต่จริงๆผมทำอะไรได้น้อยครับในหนังถ้าให้เดินไปเดินมาทำหน้าบึ้งบึ้งเก๊กๆอย่างเงี้ยพอไหวแต่ love scene บู๊ลงน้ำอะไรแบบนี้คีไม่ได้มันมันมัน
ไม่ได้ขำ เดี๋ยวขำตัวเองเขาจะเหมาะกับอย่างนี้เพราะเมื่อกี้ยืนดูแหมมันสุดสุดยอดเลย
เดี๋ยวใช่
อืมจริง
มาทางนี้บ้างพี่เป้
นี่คุณเป้
ครับผมอีตาเป้
เออพี่เป้เป็นไง
รับแต่หนัง
พี่เป้
รับหมดครับรับหมด
ละครเนี่ย
อีตาเป้
ครับ
หนังละครอะไรเออซีรีส์รับหมด
ละครครับ รับหมด รับหมด
พี่เป้เล่นละครตอนนี้
ใช่ครับผมเล่นละครครับผมเล่นละครหลังข่าวเรื่องเลือดตัดเลือดครับผมแล้วก็
เหรอ อืม นี่เห็นไหม
ซีรีส์ Club Friday เพิ่งมาโปรโมทกับ
อืม
นี่
กับกับที่นี่ไปครับ
งานเพลงเมื่อไหร่ครับจะได้เห็นครับ
ปีหน้าครับปีหน้า
มีอีกเหรอฮะมีปีหน้ามีงานเพลง
ปีหน้า
ปีหน้ามีงานเพลงครับผม
นะฮะ เป็นงานเพลงไก่ปิ้งเพลงข้าวเหนียวหายหรืออะไรหรือไหมฮะ
มาเล้งมาเล้ง
มาเละมาเละ
เหนียวไก่แล้วเหนียวไก่
เป็นเพลงเป็นเพลงใหม่ครับเป็นเพลง
นะเออ
เพลงใหม่ใช่ไหมพี่
ที่ฟังฟังเข้าใจง่าย
พี่เจ
แล้วก็
พี่เจ
พี่เจพี่เจ
นี่คิดถึงมากคุณหายไปไหนมา
เจเออ
ไม่ถ่ายแบบไม่อะไรแล้วพี่
ผมอยู่แถวสมุทรปราการเนี่ยครับ
คุณไม่คิดจะ
ทำอะไรอ่ะเป็นจระเข้เหรออ๋ออยู่แถวสมุทรปราการนะ
บ้านผมอยู่นั่น
ไม่ใช่คุณคุณไม่คิดจะกลับมาเล่นละครถ่ายแบบอะไรบ้างเลยเหรอ
พี่เจทำอะไรบ้าง
ไม่ได้คิดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเออเคยแอบถาม
ไม่ทราบเหมือนกัน
คุณเป็นคนที่หล่อตลอดกาลจริงๆ
เขาเหมือนกัน เออ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
หน้าคุณไม่เปลี่ยนเลยอ่ะดูดิ
เขาหล่อทั้งบ้านคุณพ่อคุณแม่เขาหล่อสวยเออ
เออ
ขอบคุณ
หล่อ
ทำไมหายไป
มากครับ
ทั้งบ้าน
ทีจะหายไปทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่ครับหลบอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ
แต่ก็ยังทำงานอยู่เนาะ
ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
ผมทำงาน <laughs> ผมทำงานเบื้องหลังค่อนข้างเยอะครับก็
เออเออ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
คือไม่คิดจะมาอยู่เบื้องหน้า
เขาทำงานเบื้องหลังด้วย
ครับ
นี่ไงผมก็มาถ้าเป็นโอกาส
ละครเหรอละครเหรอ
ละครก็อย่างที่บอก <laughs> ที่เล็กพูดนะเมื่อกี้ครับ ถ้ามีบท
อย่างคุณอะได้เยอะอย่างคุณอะบทน่าจะมีเยอะ
ไม่เล่นเองอะเนาะ
ไม่เล่นเองมากกว่า
มากกว่าใช่ครับ
เขาไม่ว่า
เอา
ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับผม
เปิดตัวที่นี่ว่าเล่นแน่นอน
มือทองนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์เหรอ
ครับ
ตอนนี้คุณทำอะไรบ้างค่ายเทปค่ายเพลงค่ายเทป
ค่ายเทปผมทำ
ค่ายเพลงค่ายเทปโบราณมากค่ายเพลง
เอ่อจริงๆก็ทำงานทางด้านดนตรีนี่แหละครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหลายวงครับวงชื่อดัง
Slot Machine อะไรเงี้ยผมก็เป็นโปรดิวเซอร์กับให้ผมด้วยทำงานให้ผมแล้วพวกเราทำเพลงรายการ
อยู่เบื้องหลังเลย
ใช่
อันนี้น่าสนใจกว่า
ใครอะ
คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใครเป็นตัวตั้งตัวตีคุณฮิวโก้
อ่าผมเอ่อพี่ใหม่ครับแล้วก็
คุณใหม่
เอกนะครับซีโร่ฮีโร่เราเอ่อเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งและนี่เป็นครั้งที่สอง
คุณใหม่
ค่ะ
อ่าก็เป็นเทศกาลดนตรีอ่าดนตรีฮิปปี้และกองไฟ
ฮิปปี้
ฮิปปี้และกองไฟ
ครับ Rock and Roll Comeback ครั้งที่สองนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ
แล้วต้องทำไงจะไปดูก็ไปเข้าไปดูเงี้ยเหรอฮะเบียดเบียดเงี้ยเหรอ
ครับครับเอ่ออันดับแรกต้องซื้อบัตรนะครับก่อนก่อนที่จะเข้าไปนะไม่ซื้อบัตรแล้วไม่
อายุ เยอะดูได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
นึกว่าไปปล่อยเด็ก ๆเขาดูกัน
เด็กๆก็ดูได้ คนมีอายุก็ดูได้ครับ เพราะว่าเราจะมีวงอ่าสามสิบ ปีของ rock and roll ในเมืองไทย เรามีคาราบาวหินเหล็กไฟยันวงเด็ก ๆ ที่กำลังดัง
อ๋อเหรอ
เฟี้ยวพี่
โลโมโซนิกก็คือเป็นวงที่กำลังดัง
สามสิบวงคุณเจคุณร้องด้วยหรือเปล่า
ผมไปด้วยครับ
แล้วไม่ร้องเพลงซะหน่อยเหรอ
ไปเล่นกับพี่เล็กฮิว
อ๋อไปเล่น
ร้องร้องประสานครับ
แต่อารักษ์นี่ร้องอยู่แล้ว
อารักษ์ร้อง
อารักษ์ร้องอยู่แล้ว
ไป
คุณใหม่คุณเอกบ้างดีกว่านะครับงานงานนี้ความพิเศษจะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ นอกจากรวมวงวงร็อกสามสิบวงแล้วเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของเอ่อวงที่มาเล่นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจของของเขาอะครับ
อืม
อาจจะเป็นคาราบาวจะเล่นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจเล็กอาจจะเล่นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆที่เป็นเอ่อรถคลาสสิกรถอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
มาร่วมงาน
ของทำมือ
นะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อย่างนี้งี้ถามแทนแบบว่า
คุณเอกหน่อยไหมคุณเอก
เออพี่เอกอย่างนี้ในงานจะมีตีกันไหม rock and roll ชาวร็อกไปกันเยอะไง
พวกนักดนตรีตีกันเองครับมากกว่า
มีไหมพี่คิดว่ามีไหม
ไม่ไม่มีแน่นอน
เพราะพี่จัดการหมดแล้วนะ
ใช่ฮะเราเราจัดเรา
เคลียร์หมดเรียบร้อย
ถามฉันตอบยากเลยนะ
มันมีให้
มันเป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้นะฮะทุกคอนเสิร์ต
ยากเลย
ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับผมแต่มันแน่นอนผมรับประกันนะครับ
อาจารย์เป้อาจารย์เป้เหรอฮะ
ครับผม
เตรียมร้องกี่เพลงมาเล่มาเล่ร้องไหมฮะ
ร้องประมาณ ยี่สิบแปด เพลง
ยี่สิบแปดเพลง
ลงลงลงตอนเพลงที่ หก นะฮะ ร้องหลังเวที
อ้าวมีบัตรมาแจกหน่อยเรามีสโลแกน
แน่นอนครับ วันนี้เรามีบัตรมาแจกถามสโลแกนของ Rock and Roll Comeback Music Festival สอง คืออะไรนะฮะ
ยากไหม
เมื่อกี้ที่คุณฮิวโก้บอกไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคุณฮิวโก้บอกไปแล้ว
เออ
เราแจกกัน ห้ารางวัลรางวัลละสองใบครับ ไปรับลมหนาวกันที่มวกเหล็กนะฮะรางวัลละสองใบห้ารางวัล
วันที่อีกทีสิคะวันที่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ
นะคะ
บัตร
มวกเหล็ก
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ถ้าแล้วก็ซื้อหน้างานได้นะครับ บัตร ห้าร้อย ก็ดูได้วันหนึ่ง ถ้า แปดร้อย ดูได้ทั้งสองวัน
เอ๊ะคุณเล่นสองวันเลยนะฮะ
ผมเล่นวันที่สองครับ
ศิลปิน สามสิบ กว่าวงอ่ะสามสิบกว่าวงคุณคิดดูว่า สองวันเนี่ย ก็ดูกันเอาเองกัน
ครับเอาให้
มา
กางเต็นท์นอนได้ไหมครับกางเต็นท์
คุ้มเลยฮะ ตอนแรกเราว่าจะทำอย่างนั้นแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สะดวกในการดูแลความปลอดภัยเลยก็มีที่พักตรงนั้นที่เราจัดไว้ให้เยอะแยะ
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
ใช่
เอาว่า
ครับ
ครับผมยอด
ไปดูไปดูก็แล้วกันจะได้เห็นศิลปินทุกท่านนะคะ
อ่า คุณเจมณฑลแหมหลายๆคนอยากเจอคุณต้องไปเจอซะหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
อารักษ์ต้องเตรียมเพลงเยอะๆเดี๋ยวฉันจะแวะไปดู
<laughs> อยากเจอก็ไปเจอกันได้นะฮะ
เออเนอะเนอะ
นะ
ขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ทุกท่าน
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจมณฑล
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณคุณเป้อารักษ์ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ